สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากับคำถามที่ว่าโลกวิญญาณมีจริงไหม เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาตินะคะ สำหรับตัวเราเองเนี่ยไปทำประจำค่ะ แต่ก่อนนี้นะคะ ก็จะไปตามมูลนิธิ ทีนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าที่เราทำเนี่ยไปถึงกับ วิญญาณเหล่านั้นหรือเปล่านะคะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งช่วงตีหนึ่งกำลังนอนๆอยู่เลยนะคะ เราก็ได้ยินเสียงคนมาเยอะมากเลยอ่ะ มาหาเราอ่ะ มาได้ไงอ่ะ ใส่ชุดสีขาวหมดเลยนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่เลยอะค่ะ เขามา มาเพื่อที่จะมาขอบคุณเรานะคะ ที่เราเนี่ยได้ไปทำบุญบริจาคโลงศพที่มูลนิธินะคะ ให้กับเขา เราก็สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมาค่ะ พอดูนาฬิกาเออตีหนึ่งกว่าๆ เฮ้ยมัน มันจริงเหรอ เราก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยเขาจะมาไขข้อสงสัยให้กับเราในความฝัน ซึ่งเวลาเขามาเนี่ยมันก็เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วเราก็เห็นทำให้เรารู้ว่ามันเป็นอีกโลกโลกหนึ่งที่เขาอยู่ไม่ไกลจากเราอะค่ะ เหมือนว่าพอเขาได้รับการช่วยเหลือเขาก็กลับมานะคะ ขอบคุณเราค่อยๆแบบดีขึ้นอะไรที่มันติดขัดอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราไปทำบุญบริจาคโลงศพเนี่ยเราก็เป็นการอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราฝันเห็นเนี่ยเป็นเพราะว่าเคยไปไปทำบุญที่มูลนิธินะคะ ที่วัดทุกครั้งไปเนี่ยจะไม่เคยขึ้นไปไหว้พระที่โบสถ์เลยนะคะ แต่วันนั้นเนี่ยได้ขึ้นไปขอพรนะคะ กับ พระที่โบสถ์ค่ะ หลังจากที่เราทำบุญกลับออกมาค่ะ เราถึงได้มาฝันถึงนะคะ ว่าดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาขอบคุณเราที่เราไปทำบุญนะคะ ให้กับเขาเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่เราได้เข้าไปบริจาคโลงศพให้กับ ศพไม่มีญาติ ในช่วงที่บางทีชีวิตของเราเนี่ยเราไม่มีที่พึ่งนะคะ เราก็เข้าไปค่ะทำบุญนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยๆนะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เราก็ยังสามารถมองเห็นเขาในอีกโลกโลกหนึ่งได้นะคะ เขาก็ทุกข์ทรมานมากกว่าเราอีกนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราได้ช่วยเหลือเขานะคะทำได้ทุกที่ค่ะ จะเป็นร่วมบริจาคโลงศพที่มูลนิธิไหนก็ตามนะคะ เราก็เข้าไปทำได้นะคะ อันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ อีก หนึ่ง หนึ่งประสบการณ์นะคะ ชีวิตของเราเนี่ยพอมันจะตกต่ำลงไปต้องไปทำบุญเพิ่มขึ้นมาค่ะ เหมือนพอมีบุญเราก็จะไม่มีอุปสรรค แต่ถ้าเราไม่มีบุญอุปสรรคมันก็จะมาเยอะ อันนี้ก็เป็นคำพูดที่เราได้ยินมาแล้วเราก็เชื่อตามนั้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ